ก็เพลงตัวปัญหาของ Triple V ครับ
โห
ไม่รู้เพลงอะไรตอบเพลงเราไปก่อน อันนี้เพลงตัวปัญหา Triple V ครับ
สวัสดีครับพวกเรา Triple V ผมจูเนียร์ครับ
Triple V
ผมจีวัฒน์ครับ
ผมเจนัสครับ
เลิกแสดงสักทีขอโทษที่เข้าไปเป็นตัวเธอ ไม่ได้ตั้งใจจะเจตนา
เลยว่าคิดไม่ออกอ่ะ
เฮ้ยไปเลยไปข้างหลังเถอะ
ลาก่อน Your Mood ครับ
คงต้องลาเธอตอนนี้ ลาเธอได้สักที ลาก่อนให้เธอโชคดี
ก็เพลงตัวปัญหาของ Triple V ครับ ฮะ
ขอโทษที่เข้าไปเป็นตัวปัญหา
จริงปะเนี่ย
ไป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  เราไปเราไป
อ๋อ
ดอกไม้ที่รอฝน The Toy ครับ
มีคนคิดถึงเธอแล้วเธอรู้สึกดีหรือเปล่าคนที่คิดถึงเธอนั่งมองฟ้าและคิดถึงวันเก่า
กำแพงหัวใจ Yeah.
ฉันต้องพยายามอีกนานแค่ไหนที่จะทำลายกำแพงหัวใจของเธอ
โอ้
ไม่รู้เพลงอะไรตอบเพลงเราไปก่อน
โห
บายนะครับ
เคยทำ challenge กันไปแล้ว ด้วย ใน TikTok
เคยทำ challenge กันไปแล้ว เวลาขับรถ
รถหนึ่งคันฉันกับเธอวิ่งละเมอวิ่งลงทางมองหน้าต่างฉันและเธอดีเหลือเกินดีเหลือเกิน
เมื่อกี้เพลงสุดท้ายปะ
อันนี้ไม่ยากแล้ว
อันนี้เพลงตัวปัญหา Triple V ครับ
ขอโทษที่เข้าไปเป็นตัวปัญหา แค่อยากช่วยดูแลและคอยรักษา ขอโทษที่หวังดี I'm sorry for being me ขอโทษที่ยังนิสัยไม่ค่อยดี Sorry ที่ฉันรักเธอ
ก็ Pre-debut single ตัวปัญหา Envy ก็ปล่อยไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ไปดูก็สามารถเข้าไปดูได้ในช่อง YouTube และสามารถฟังได้ทุก streaming platform นะครับ
ส่วนทางโซเชียลมีเดียนะครับ ก็สามารถติดตามพวกเราได้ทาง vvv_theofficial ทุกแพลตฟอร์มเหมือนกันครับ
ใช่ครับ